ที่คนเดินเหินวิ่งเพลินกันไปสุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบน เที่ยวเพลินเดินเล่น ขอเป็นเช่นคน อยู่บนโลกงาม
อ่ะตบมือค่ะ
ฝั่งนี้ เอาไปฝั่งนี้
ไม่ยอม ร้องไปเลยร้องไปเลย เอ๊ะเมื่อกี้ขึ้นว่ายังไงนะครับ
อะไรนะ
เปลี่ยนท่อนก็ได้จะได้ไม่ซ้ำกันที่จำได้เลยคือเวทมนต์
บนเบื้องบน
เปลี่ยนท่อนเอ่อ
อ่านุนิวว่าหนึ่งสองสาม
อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน
แจ็คกะลีนดูสิเราไปยืนมีผมนี่ไงได้เลย
อยากจะยนยิน
ให้อินเสิร์ตแอเรียล
บนเป็นดินเพียงแรงน้อยเดินเคลียร์คลอบนสอง
เอา
เรียกว่าอะไรนะ อ๋อ เท้า สะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่า
เขามีเต้นด้วยอ่ะพี่ตี
คงจะมีเท้าไว้โดดเด่นบนเขา
เพลงไม่ได้เต้น เพลงมันว่ายน้ำ
เดินตัวเบาบนพื้น คำว่าอะไรนะ
ถนนแล้ว
ถนน
อ่ะทำไมมีบทพูดด้วยอ่ะขอแม่
หยุดเดี๋ยวนี้
มีบทพูด
มีบทพูดเขามีเต้นด้วยอ่ะ
ยาวกว่า
ยาวยาวเลย
ฝั่งนี้มีเอะด้วย แต่ฝั่งนี้มีแอเรียล
เดียว
นี่
อ๋อตรงกลางหนึ่งท่อน
อ๋อ
นุนี่อย่าลืมไปพบหมอนะเพราะว่าเส้นเสียงต้องพบหมอแล้วล่ะ
งั้น ตรงกลางอีกหนึ่งท่อนเอ่อ
อ่าหนึ่งท่อน
เอ่อมา เอออ๋อ เอาท่อนใกล้ๆจบแล้วกันครับ
เออ
หรือว่าจะอยากได้แบบยาวครับ
ท่อน ท่อนจบอ่ะท่อนจบ
โอ้
เอาที่เอาที่ก็ฟ้องไม่ได้อ่ะ
อ๋อโอ้ยอย่างงี้ก็น้อยอยู่นะครับ
อยู่แล้ว
อืม ได้เรียนดุจดังมนุษย์คงจะเพลิน เผชิญกับคำถามที่อยู่ อะเดอเดอเดออะไรคือไฟและใหญ่มันจึงเรียกอะไร ร้อน จะอ่าภาษาอังกฤษแล้วกันครับลืมเนื้อภาษาไทยนะ ฮะ When is it my turn? Wouldn't I love, love to explore that shore up above? ดีแล้วกัน อุ้ยมีกองเชียร์ด้วย แต่ลืมเนื้อภาษาไทย
พี่ชอบในความจริงจังด้วยขอบคุณมากครับนุนิว
ขอบคุณนะ
ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
เจริญเจริญนะลูก
เจริญเจริญนะลูก